ค่ะภาพนี้เนี่ย ดูมีพลังอำนาจมากเลยนะถ้าเกิดว่าเรามองมาจ้องมาที่สายตาของเสือตัวนี้เรารู้สึกว่าเขาสะกดให้เรา ต้องมองเขาอะ จ้องมองเขาจนเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่มองด้วยความรู้สึกกลัว แต่เป็นความรู้สึกเชิญชวนอะไรบางอย่างประกอบกับองค์ประกอบที่เขาถึงแม้ว่าจะนอนราบอยู่บนกิ่งไม้แสดงถึงความผ่อนคลายใจอย่างถึงที่สุดแล้วเนี่ยแต่จังหวะของแขนที่ทอดลงต่ำเราจะเห็น ทางด้านซ้ายมือของภาพใช่ไหมคะเราเห็นแขนของเท้าของเสือที่ห้อยลงมาทางด้านซ้ายเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันกำลังโบกมือหรือกำลังเรียกร้องให้เราเนี่ย พิจารณาอะไรบางอย่าง มันเป็นความผ่อนคลายของชีวิตแต่ก็มีความเตรียมพร้อมที่จะสู้รับกับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเบื้องหน้าเพราะว่าอะไรจังหวะเตรียมพร้อมของมือหรือองค์ประกอบต่างๆที่โอบล้อมเข้าด้วยกันเส้นสีจังหวะและรูปทรงเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความผ่อนคลายผสมกับความ ตื่นเต้นเร้าใจเพราะว่าสีที่ฉาบอยู่เบื้องหลังเนี่ยจังหวะของแสงสีเขียวนะที่ฉาบไล้ไปทางองค์ประกอบของลำตัวเสือก็ดีหรือแสงที่สว่างมาเล็กน้อยทางด้านขวามือของภาพก็ดีเนี่ยมันส่องให้เรารู้สึกว่า ในความมืดสงัดตรงนี้ มันก็อาจจะมีความ เราต้องเตรียมพร้อมอ่ะเราอาจจะไว้ใจอะไรไม่ได้ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเบื้องหน้าเหมือนให้ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทในการใช้ชีวิต